จ้าอยู่นี่อยู่ใกล้บ้านเนาะอยู่ใกล้บ้าน เออปั่นจักรยานไปเข้าป่าเจออีกแล้วพี่น้องจ้ากำลังสุกงอมพอดีเลย กำลังสุกงอมพอดีจ้าพี่น้องจ้า สุกงอมสุกงอมเลย เดี๋ยวชิมต้นนี้อร่อยนะไม่ต้องชิมหรอกเพราะว่าเราก็กินทุกปีเนาะ แต่ว่าชิมให้ดูก็ได้ ลูกมันจะ ประมาณนี้นะทีนี้เนาะ อืมหวานมากพี่น้องจ๋า หวานมาก ต้นนี้หวานอร่อย อยู่ใกล้บ้านนะ อยู่ใกล้บ้านเรานี่เอง อร่อยไม่สูงนะพี่น้องจ๋า มันต่ำ อืม ดกๆเป็นพวงนะคะพี่น้องจ๋า อย่าว่าเด้อหมักว่าบ้านเรามันฝาดเด้อันนี้มันไม่ฝาดเด้พี่น้องจ๋า อือ มีแต่พวงดกๆพี่น้อง ดกมากแต่ละพุ่ง ต้นนี้สุดยอด มันสะท้อนแสงหรือเปล่า ดกตกทั้งนั้นเลยพี่น้อง มันไม่สูงไงมันอยู่ต่ำๆนี่เอง ตรงโน้นน่ะโน้นก็ยังสีแดงอยู่นะสองต้นเนี่ยก็ยังสีแดงอยู่แต่สองต้นนี้จะไม่ค่อยอร่อยเหมือนต้นนี้นะ อืม ตรงนี้ก็โนก็ต้นก็นี่ก็นี้ก็ใช่นะพี่น้องก็แบบมีแอปเปิลด้วยแอปเปิลก็ดกนะ แอปเปิลข้างๆกัน ก็ดกอยู่ ตรงนี้ก็มันจะไม่อร่อย เท่าต้นนี้ต้นนี้จะอร่อยมากพี่น้องจ้ะ จะอร่อย ลูกใหญ่ๆก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็พอดีกินนั่นแหละเนาะพี่น้องจ้ะ เออ มันดกอ่ะ ดกมาก เยอะ เต็มเลย อยู่ใกล้ๆนะเอื้อมถึงเอื้อมถึงนะพี่น้องจ้ะ สุดแซ่บ เดี๋ยวจะเก็บ ลูกนี้ให้กิน หวาน หวานจริงๆเด้ไม่ได้โกหกเด้เว้ย อืม ดกมาก ต่ำๆเองพี่น้องจ๋าเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ต่ำลมลม ต่ำมาก เออ สวยๆจ้ะ ต้นมันนี่ก็เริ่มใหญ่นะแต่ก่อนนี้มาต้นยังนิดเดียวนี่ดูต้นมัน นี่ดูต้นมันพี่น้องจ๋า เริ่มมันเริ่มใหญ่ละ แต่ก่อนเรามาในต้นนิดเดียวมันจะใหญ่ไวต้นเนี้ย ต้องมาหาซื้อพันธุ์เล็กอ่ะ พันธุ์ต้นเล็กๆอ่ะมามา จะได้ไม่โตเนาะ ดกมันดก แอปเปิลต้นนั้นก็ดกมากเลย ระหว่างทางเนาะนี่ไง นี่ยอดมันจะเป็นสีนี้พี่น้องจ๋าสีแหล่ๆนะลอง นี่ ยอดมันก็จะเป็นสีแหล่ๆพี่น้องอันนี้จะไม่อร่อยเท่าเมื่อกี้นี้เนาะ สีเขียวแต่ก็ก็ก็กินได้จ้ะ ทีนี้เราจะให้ดูอะไรรู้ป่ะนี่ แอปเปิลลูกเล็กพี่น้องจ๋าดกมาก ดกมากแอปเปิลเล็กนะแอปเปิลเล็กนะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลยพี่น้องจ๋า อร่อยนะต้นนี้ก็อร่อย กำลังน่ากิน กำลังน่ากินเลยพี่น้องจ๋า นี่นี่โอ้ยเน่า อ๋อเราซูมเกินไปหรือเปล่า นี่เน่า กำลังสุกกำลังเหิมเหิมนะพี่น้องค่ะ นี่ของบ้านของบ้านเขานะเขาไม่ห่วงหรอกเราก็กินได้ เราเก็บกินได้จ้ะ อืม อืมสุดยอด ดกมากพี่น้องจ้ะแอปเปิลเล็กนะแอปเปิลเล็ก แอปเปิลไม่โตเลย แอปเปิลเนี่ยเขาไปเก็บไว้ มันเป็นประเพณีของเขาเน่ะพวกเป็นคริสต์มาส คริสต์มาส ดกมากพี่น้องจ๋า ดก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 แอปเปิลน้อยแอปเปิลน้อย แต่ให้มันสุกเต็มที่มันก็จะอร่อย ตอนนี้มันยังไม่เต็มที่นะพี่น้องจ๋า เห็นไหม เป็นพุ่มเป็นพวงพี่น้องจ๋า มันซ่อนน้ำข่อยบ่ล่ะ อุ้ยคันแมงไหม้มันต่อแมงไหม้มันไต่หัวออกจากป่ามา ออกจากป่าเห็ดมามันใหม่มันไต่หัวข่อยพี่น้องจ๋า ไอ้นี่บ้านเขานะพี่น้องจ๋าโอ้ย <laughs> เฮ้ยดกแท้ดกแท้ นี่ก็เริ่ม เริ่มเหลืองแล้ว ดกพี่น้องดก ดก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 ดดกดกดดกดกด